ก็วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวันดีของเพื่อนก็ดีใจค่ะ ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ไม่บ่นนะคะเพื่อน
ขอให้มีเอาหมวยเล็กหมวยใหญ่เร็วๆนะคะ
อยากอุ้มหลานแล้วตอนนี้ค่ะ
เห็นมันอยากแต่งงานมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ ก็ยังไงก็มีความสุขนะคะ
บ๊ายบายมูมูมิมิ
ค่ะขอให้พี่เอกกับน้องพัดรักกันนานๆ แล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วก็ ฝากพี่เอกดูแลน้องพัดด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
พ่อมาพ่อแม่มา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่
มายาย
ยายยายตา ไม่เคยผิดไม่เคยเถียงรักกันมาตลอดชีวิตนะนั่นน่ะประสบความสำเร็จนะ
พ่อแม่นั่นแหละพ่อแม่
ไป
พ่อกับแม่นะสุเอากุมมือเลยกุมมือเลยเออน้องกุมมือลูกมาเลย กุมมือลูกลูกออกไปเลย กำมันนั่นไปกันบนเลย
ยายเป็นตัวอย่าง
อย่าให้หลุดนะเขาเอามาส่งแล้วอย่าให้ลูกเขยหลุดนะ
ไปดูยังล่ะ
อย่าไปแน่นมันจะหลุด
อย่าไว้แน่นเลยล่ะเนี่ย ไม่ให้หลุดไม่ให้หลุด
ส่งถึงที่นอนเลย คือไม่พอแล้ว
อย่าปล่อยเลยอย่ากุ้งอย่าปล่อยเลย
ไม่ให้หลุดไม่ให้หลุด
ส่งถึงที่นอนเลย คือไม่พอแล้ว
อย่าปล่อยเลยอย่ากุ้งอย่าปล่อยเลย
มาปล่อยมาปล่อย
จับกำมาแน่น
ทำแน่ๆให้อยู่จังสีละ
ไว้เลย
อ้าว
มีคำอวยพรอะไรไหม
อ้าว
พ่อแม่อวยพรให้
ส่งถึงที่แล้วลูก ให้อุดมสมบูรณ์ให้ร่ำให้รวย ให้รักกันยืนยาว
มั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุข หอหออ้าว
เป็นยังไงล่ะป้าแพ้วงาม
หอก็มีแต่เงินแต่ทองเว้ย น้อร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นนั่งลงไปเลยขึ้นไปเลย
ร่ำรวยมีความสุข
ขึ้น
ขึ้นแล้วก็นั่ง
อ่ะขึ้นเลย
กราบไหมหรือยังไง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับนอนไม่เป็นไรเอาแม่
เก็บเงินไหมอ่ะ
มานอนทับเลยทับเลยทับ ทับเงินทับทองเลยแหละ เอามา เอามือจับลงเออเอามาจับกันเออ
จับมือดีห้ามถอดแหวนนะ
ไม่ใช่จับแบบนั้นลวดแล้ววะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
แหวนติดมือ
โอ้ย
กลับคืนไม่ได้นะ
เอาละ
ได้เริ่มดีแล้ว
อ่ะโอเคแล้วเรียบร้อยพิธีการเสร็จสิ้นเนาะ
ยายอยู่ด้วย มา มีความสุข
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
โอ้ยมีแต่รวยกับรวย
เย็นเจอกันนะคะ
จ้าจ้าร่ำรวย
ขอบคุณค่ะป้าแพร
จ้าจ้า
เจ๊ไปไหนล่ะพี่หอมพี่เฟิร์น
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
เย็นนะคะ
อันนี้เก็บ
อันนี้ก็เก็บ ใส่อะไร
อันนี้ถอดเลยใช่ไหม
เอาไว้ก่อนนอน
ถอดไว้ก่อนนอน